Item นะต่อจากนี้หลังจากคลิปนี้ออกไปบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะทาง Ford ได้ทำเป็นในส่วนของตัวที่ลูกค้าชอบถามหาในเรื่องของตัว น้องมี minor change หรือยังมาแล้วครับพี่พี่ minor change กล้องไม่มีที่ฉีดน้ำให้แล้วนะฮะหลังจากที่กล้องหน้าไม่มีกล้องหน้าไม่มีที่ฉีดน้ำให้พี่แล้วนะไอ้นี้ก็จะไม่มีเหมือนกันนะเฉพาะตรงนี้นะครับตรงบริเวณหลังพวงมาลัยจะไม่มีแต่ตรงนู้นนะมีเหมือนเดิมนะครับบริเวณข้างประตูแล้วก็ข้างหน้ามีรถอีกคันหนึ่งถ้าข้างหน้าเขาเบรกคันนี้ค่อยเบรกแล้วเราถึงจะเบรกตามนะครับความรวดเร็วในการเบรกมันจะช้าแต่ถ้ามีในระบบของตรงนี้รักษาระยะห่างรถคันหน้าเบรกปุ๊บเราเบรกตามทันทีนะครับและในส่วนของตัว พี เอฟ ซี ก็ถามมาว่าเอ้าถ้าเกิดมันเบรกเองไฟท้ายขึ้นไหมสวัสดีครับพี่ๆพบกับอาร์ตเช่นเคยครับจะมาพบกับต้องพบกับรถยนต์ Ford นะครับวันนี้จะพาพี่ๆไปชมสุดหล่อของอาร์ตอีกคันหนึ่งคันนี้คือรถของ พี เอฟ ซี อันเองนะคันนี้ตั้งใจรังสรรค์ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมไหมครับพี่ๆแต่ก่อนที่จะชมรถคันนี้ครับอาร์ตฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ Ford หล่อๆแบบนี้ที่อาร์ตมานำเสนอให้พี่ๆได้ชมกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคันนี้คือรถ พี เอฟ ซี ที่สั่งแต่งมาการนั่นเองนะฮะเป็นขอส่งหัวนามแล้วกันนะครับรถคันนี้นะเป็น พี เอฟ ซี จากต่างจังหวัดนั่นเองนะครับสั่งรุ่นนี้แบบนี้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์ตแล้วนะมามาชมกันเลยในคันนี้คือในส่วนของตัว Everest Next Gen นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Everest ของปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะพี่ๆราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นกับ เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับ Everest Wildtrak นะครับตัวท็อปสุดนะแต่ตอนนี้หลังจากที่ตัว Platinum ออกมาเขาก็เลยกลายเป็นตัวรองท็อปทันทีนะสำหรับ Everest Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวจะพาพี่ๆชมก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถยนต์ให้ดูก่อนนะครับพี่ๆแน่นอนครับรถยนต์ Ford นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น Ranger หรือ Everest นะครับเปิดฝากระโปรงด้านซ้ายเหมือนเดิมเลยเพราะเขาใช้ body part เดียวกันกับการจัดจำหน่ายที่ต่างประเทศนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบแถวเรียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี นะครับเครื่องยนต์ก็จะถูกวางต่ำลงมานะครับให้เสมอกับตัวรถนิดนึงแล้วก็กดด้านท้ายลงด้านหลังนะครับผลักเข้าไปให้ชิดกับห้องเก๋งเลยเพราะอะไรเพราะว่าบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะมี rack พวงมาลัยนะครับเครื่องยนต์รุ่นเก่าเนี่ยมันจะขยับมาด้านหน้าอีกนะครับแล้วลูกสูบลูกที่หนึ่งลูกที่สองมันจะค่อมกลางระหว่าง rack พวงมาลัยนะครับทำให้พวงมาลัยมีน้ำหนักมากขึ้นเขาก็เลยใช้ในส่วนของตัวมูเล่สายพานขับเคลื่อนปั๊ม power ใช้น้ำมัน power เพื่อขับเคลื่อนให้พวงมาลัยทำงาน steering ที่ดียิ่งขึ้นแต่รถ Ford ไม่ใช่ครับรถยนต์ Ford เนี่ยใช้ในส่วนของตัวระบบพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับช่วยในเรื่องของการทำงานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อรถจอดเบามากเมื่อรถยนต์วิ่งเร็วขึ้นนะครับพวงมาลัยจะค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นตามความเร็วของรถยนต์เพราะช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือ Wider Wider Driver Assistant Technology นะแบบลิ้นพันกันนะครับพี่ๆไม่ได้พูดนานนะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่มีต่างๆมากมายที่มีรถยนต์ Ford เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆไปดูทีละจุดทีละจุดเลยแต่วันนี้ดูตรงนี้ที่พูดค้างไว้เมื่อสักครู่คือพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าทำไมต้องเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยทำไมต้องเป็นไฟฟ้า เพราะพวงมาลัยไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะครับช่วยเหลือในเรื่องของการป้องกันการชนด้านหน้านะครับ เมื่อกระชั้นชิดด้านหน้าเขาจะทำการหักหลบให้เราเอง พร้อมด้วยเบรกให้ด้วย หรือในกรณีที่เวลาเราถอยช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ แต่นั่นอยู่ที่ระบบเบรก แต่นี่ระบบพวงมาลัย พวงมาลัยไฟฟ้าทำงานควบคู่กับตัวระบบ ADAS ที่ควบคุมรถให้อยู่ในเลนให้ด้วย นะครับ เมื่อเวลาพี่ขับไปตัว ADAS มันจับได้เส้นซ้ายเส้นขวา เดี๋ยวพาไปดูด้านบน เดี๋ยวพาไปอีกทีหนึ่งในเรื่องของตัวระบบ ADAS เขาช่วย steering พวงมาลัยให้เราสั่นสะเทือนและช่วยแจ้งเตือนให้เราได้ด้วยนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายมือทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบเทอร์โบ เทอร์โบเป็นเทอร์โบคู่ที่เป็นระบบ bi-turbo นะ เทอร์โบสองลูก ลูกเล็กและลูกใหญ่ทำงานคนละรอบนะครับ ลูกเล็กทำงานตั้งแต่เจ็ดร้อยรอบต่อนาที ลูกใหญ่ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที เพื่อเพิ่มกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ และช่วยในเรื่องของการเอาอากาศไอเสียที่ปล่อยออกมากลับเข้าไปเผาไหม้ใหม่ นั่นคือในเรื่องของมาตรฐานระบบยูโรนั่นเองนะครับ ยูโรสี่ ยูโรห้า นะครับ ใช้ในระบบของการมี อี จี อาร์ นะครับ แต่ อี จี อาร์ นะครับของยูโรสี่ พอมายูโรห้า เพิ่มในส่วนตัวระบบตัวกรองอากาศหรือ ดี พี เอฟ นะครับ ใส่ตัวกรองเข้าไป และใช้ตัวน้ำยา AdBlue เข้าไปฉีดล้าง นั่นคือระบบตัวที่รถยนต์ Ford Ford Everest ที่มีทุกรุ่นนะครับ ถัดไปด้านข้างก็เป็นในส่วนของตัวระบบ Electric Brake Booster Brake Booster เป็นเบรกไฟฟ้า เบรกไฟฟ้าทำงานเข้าคู่ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ขับเอง เบรกเอง กระจายแรงเบรกเองได้ด้วยนะครับ เป็นเบรกแบบอัจฉริยะ สามารถขับตามคันหน้าเบรกตามคันด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ขับทำไมเบรกตามทำไม เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบหล่อเย็นต่างๆอยู่ด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ ด้านขวาตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวระบบเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นะครับ ท่อแอร์อยู่ฝั่งด้านนี้ไม่ให้ไปปะปนกับฝั่งด้านโน้นเพราะมีท่อไอเสียมันมีความร้อนทำให้น้ำยาแอร์มันจะ drop ตัวลงนะครับทำให้แอร์รถยนต์ฟอร์ดเย็นเจี๊ยบเลยนะครับพี่ๆแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่เป็นแบบคล้ายๆกึ่งเจลนะเพราะว่าเป็นแบบปิดและใช้ตัวผนังกั้นและใช้ตัว เป็นเป็นฟองน้ำนะครับเป็นคล้ายๆน้ำยาแบบเจลนะครับเพื่อซับไม่ให้น้ำกรดน้ำกลั่นมันเดือดแล้วฟูขึ้นมาทำให้ทำลายบริเวณด้านในตรงนี้แล้วพัดลมฟรีปั๊มก็ไม่มีนะตรงนี้โล่ง ใช้พัดลมไฟฟ้า พัดลมไฟฟ้าในเหมือนรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ในส่วนของฝั่งยุโรปเลยเพราะฟอร์ดมันก็อเมริกานะครับ ตับจับตามอุณหภูมินะอุณหภูมิหล่อเย็น ผิดเพี้ยนมากเท่าไรเปิดแรงพัดลมมากขึ้นเท่านั้นนั่นคือระบบพัดลมไฟฟ้านั่นเองส่วนมิติต่างๆถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยหรืออยากได้ทราบถึงเรื่องใดสามารถพูดคุยกันได้เข้ามาที่คอมเมนต์หรือโทรหากันได้ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก หก หนึ่งมาคุยกันได้ว่า อยากทราบข้อมูลส่วนไหนแบบใดหรือตรงไหนนะครับ หรือตรงไหนที่อาร์ตไม่ได้พูดหรือพูดผิดไปเข้ามาคุยกันได้นะครับพี่ๆโอเคเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมิติการตกแต่งรถยนต์ตัวนี้เนี่ยคือ Everest Wildtrak นะครับสีดำเนี่ยมองยังไงก็ดำและนี่คืองาน wrap ใสนะครับที่อาร์ตบอกเลยว่าทุกคันที่เป็นรถสีดำนะครับ ขอป้ายยาพี่ๆเลยนะครับอาร์ตจะแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะ เอฟ ซี ที่มาดูรถการ์ดเนี่ยรถสีดำนะครับพี่ๆอยากให้อยู่กับเราได้นานต้องแบบนี้ครับฉ่ำๆแบบนี้เลย งาน wrap ใสนะเป็นเกรดมีแบบสองเกรดมีเกรด พี อี ที กับเกรด ที พี ยู นะครับการรับประกันมีตั้งแต่สามปีถึงเก้าปีนะฮะแต่ตัวเนี้ยประกันเจ็ดปี นะครับพี่ผ่อนรถเจ็ดปี หมดประกันฟิล์มพอดีนะครับมีในส่วนของการสปารถให้อีกนะครับถ้าสนใจแบบนี้นะบอกได้เลยว่าติดต่อกับอาร์ตได้นะหรือจะมีรถแล้วพี่ก็สามารถที่จะใช้งานแบบนี้ได้นะเพราะว่า ฟิล์มกันรอยมันดีอย่างหนึ่งคือมันป้องกันในเรื่องของทุกอย่างนะครับสะเก็ดก้อนหินนะครับฝุ่นละอองนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกคราบ มูลนกนะครับที่มันเป็นตัวฉกาจในตัวกัดสีรถเลยนะครับเนี่ย นั่นคือการรักษารถให้อยู่กับเราได้นานที่สุดนั่นเองนะครับพี่ๆแน่นอนครับ เงาใสตาแตกแบบนี้เลยนะฮะและก็ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้านะครับเป็นการเปลี่ยนเป็นของตัวเรนดอนนะครับเรนดอนก็เราสามารถที่จะเลือกไฟสีตรงนี้เป็นสีขาวหรือสีเหลืองอำพันก็ได้ขึ้นตัวขึ้นอยู่ความชื่นชอบนะคันนี้ใน พี เอฟ ซี บอกว่าพี่ไม่เอาแดงน้ำเงินได้ปะนะพี่ไม่ใช่นักมวยนะจะมีฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะพี่ขอเป็นคนธรรมดาก็เลยเอาออกให้โอเคตามสั่งครับผมนี่เป็นสีดำเงาหรือจะเลือกเป็นดำด้านก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบของพี่ๆหรือจะเลือกเป็นหน้าอย่างของ Rider อ่าวิกเตอร์ เอ เค ซี ไม่มีเนาะมี Victor Rider Rendon นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว Raptor ที่เป็นคำว่า Ford นะครับหรือกระจังเดิมก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของพี่ๆตัวนี้เนี่ยเรา รังสรรค์ตามความชอบของพี่ๆอยู่แล้วนะฮะส่วนคันนี้เนี่ยแน่นอนครับเป็นตัวรุ่นท็อปก็มีในสองตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับช่วยในเรื่องของการขับขี่แห่งความปลอดภัยนะเข้าที่แคบที่ซอกในซอยนะครับหรือจะถอยออกมาจากซองต่างๆ เขาจะขึ้นแสดงผลที่หน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบสองจุดสี่ นิ้วเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพี่ๆเวลาขับรถนะครับเข้าที่แคบ นะพร้อมด้วยเซ็นเซอร์รอบคันนะ Wildtrak ตัวนี้เป็น Wildtrak ของตัวรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ที่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ ด้านหน้า หก จุดด้านหลัง หก จุดพร้อมระบบช่วยถอยจอดซึ่งเป็น rare item นะต่อจากนี้หลังจากคลิปนี้ออกไปบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะทาง Ford ได้ทำเป็นในส่วนของตัวที่ลูกค้าชอบถามหาในเรื่องของตัว น้อง มี minor change หรือยังมาแล้วครับพี่ๆ minor change กล้องไม่มีที่ฉีดน้ำให้แล้วนะฮะ ไม่มีระบบช่วยถอยจอดให้พี่แล้วนะครับนะสำหรับพี่ๆที่ชอบถามเดี๋ยวพี่รอ minor change ปีหน้าเขาบอกว่า Ford มี minor change มาแล้วครับพี่ๆกล้องหน้าไม่มีที่ฉีดน้ำนะครับหลังจากคลิปนี้ออกไปมีแน่นอน เซ็นเซอร์ด้านหน้าเหลือสี่จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังเหลือสี่จุดนะไม่มีช่วยถอยจอดราคาเดิมครับผมนะ minor change มาแล้วเลยอย่าลืมพี่ๆอย่าลืมมาซื้อรถการ์ดด้วยนะที่รออยู่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับเรดาร์ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำงานในส่วนของระบบตัว Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างรถคันด้านหน้ารักษาระยะห่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นโหมดที่น่าใช้ที่สุดนะครับพี่ๆเพราะว่า ในส่วนของการรักษาระยะห่างเนี่ย นะ เมื่อเวลาเราขับรถตามคันด้านหน้าเราไม่ทราบเลยว่าคันด้านหน้าเนี่ยเขาจะหยุดเมื่อไหร่นะถ้ายิ่งเป็นรถคันใหญ่ๆครับ รถเรา มองคันด้านหน้าสมมติเป็นรถตู้ทึบ เรามองทะลุไปข้างหน้าไม่ได้นะครับถ้าอย่างเราตามรถเก๋งเรายังมองได้ว่า ถัดจากคันหน้าไปอีกหนึ่งคันถ้าคันหน้าเขาเบรกเราเห็นไฟท้ายคันด้านหน้าเบรกคันต่อจากหน้าเราก็ต้องเบรกเราก็เบรกทันแต่ถ้าพี่ลองนึกถึง feeling การขับรถแบบว่าคันหน้าเป็นรถตู้ทึบ ข้างหน้ามีรถอีกคันหนึ่งถ้าข้างหน้าเขาเบรกคันนี้ค่อยเบรกแล้วเราถึงจะเบรกตามนะครับความรวดเร็วในการเบรกมันจะช้าแต่ถ้ามีในระบบของตรงนี้รักษาระยะห่างรถคันหน้าเบรกปุ๊บเราเบรกตามทันทีนะครับและในส่วนของตัว พี เอฟ ซี ก็ถามว่าเอ้าถ้าเกิดมันเบรกเองไฟท้ายขึ้นไหมขึ้นครับพี่ นะฮะก็ในเมื่อเบรกทำงานนะครับไฟท้ายก็ต้องขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะผมเคยไปดูในโซเชียลเขาบอกว่าไฟท้ายมันไม่ขึ้นขึ้นนะพี่จริงๆแล้วขึ้นนะฮะในส่วนของตัวชุดด้านหน้าคันนี้ก็เป็นชุดสเกิร์ตของ เอ เค ซี เป็นชุดเฉพาะของรุ่นตัว Wildtrak เท่านั้นเพราะ Wildtrak มันมีตัวตรงนี้นะครับเป็นคางให้ฉุ นะครับเขาก็เลยทำตัวสเกิร์ตเฉพาะ Wildtrak ขึ้นมานะเป็นรุ่นเดียวเลยที่ไม่เหมือนใครสำหรับเจ้า Wildtrak นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ไฟนี้ไฟฉลาดมากนะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักไฟ Matrix แอล อี ดี มันเป็นยังไงนี่เป็นลูกแก้วแบบนี้ครับพี่ๆทำงานแบบไหนล่ะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ด้านบนนะครับพี่ๆเป็นในส่วนของตัวคลิปที่หนึ่งร้อยแปดนะครับคลิปของอาร์ตที่หนึ่งร้อยแปดอยู่ด้านบนนะครับพี่ติ ติ๊กหรือแตะดูได้เลยนะครับอาร์ตแปะไว้ให้แล้ว ในส่วนการทำงานของไฟนี้นะครับเป็นไฟอัจฉริยะมีการ calibrate หาแสงได้นะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับไฟสูงไฟต่ำเปิดงานทำงานเอง พุ่งตรงออกข้างรวมกันทำได้หมดเลยนะครับเป็นไฟที่มีความฉลาดมากแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ลูกเล็กอีกหนึ่งลูกนะครับเพื่อเปิดมุมมองทัศนียภาพอีก สี่สิบห้า องศาเวลาเราเลี้ยวรถ ปกติเราขับรถเนี่ยไฟมันจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับพอเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยมันจะไปแค่นี้ แต่ด้านข้างนี้เราจะมองไม่เห็น นะครับแต่ตรงนี้จะมีไฟอีกหนึ่งดวงทำการส่องสว่างออกมาทำให้มุม สี่สิบห้า องศาบริเวณด้านนี้นะครับเรามองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับพี่ๆทำให้เขาเรียกว่ามุมอับในสายตาของเราเนี่ยสว่างแล้วก็ทำให้เรามองเห็นและช่วยทำให้เราเลี้ยวได้มากขึ้นนั่นเองนะครับพี่ๆด้านข้างนะครับรถคันนี้เนี่ย feeling นะใช้ feeling แบบเดิมๆในส่วนของตัวโช้คที่เป็นโช้ค monotube อยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นุ่มอยู่แล้วนะด้วยความนุ่มสบายเนี่ยก็ แต่งองค์ทรงเครื่องนิดหน่อยก็หล่อแล้วคันนี้เป็นในส่วนของตัวแบบเขาเรียกว่าแต่งแบบ all black นะครับคิ้วซุ้มล้อก็เป็นวิกเตอร์ลายฟันเฟืองสีดำเงาเช่นเดียวกันล้อแม็ก ขอบเดิมยี่สิบก็เปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบเหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่ความกว้างของล้อนะครับจากหน้ากว้างที่ เจ็ดจุดห้า ก็กลายเป็น เก้าจุดศูนย์ นิ้วทันทีนะครับล้อแม็กเปลี่ยนแล้วก็ใส่ยางเพิ่มเติมในส่วนของตัวชุดทรงแบบสุลต่านนั่นเองนะครับ ยางจาก Highway Terrain ก็เป็นออ่าตัวนี้เป็น Rocket Terrain เป็นของ Toyota นะครับซีรีส์ยางก็อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ก็เกือบเต็มซุ้ม ทำให้รถดูมีมิติที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เสียงมีไหมเสียงมีอยู่แล้วนะครับพี่ๆก็ ตัว อาร์ ที อ่ะนะครับดอกยางเขาจะค่อนข้างใหญ่แต่ได้ในเรื่องของ feeling ของดอกยางที่มีความสมรรถนะที่สูงขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดังจนน่าน่ากลัวมากนะครับพี่มันก็ดอกยางของญี่ปุ่น Made in Japan เนี่ยเนื้อยางเขาค่อนข้างนุ่มอยู่แล้วนะฮะสำหรับท่านที่อยากได้ความหล่อก็ต้องยอมรับในเรื่องของยาง Rugged Terrain อย่างเงี้ยหล่อแล้วก็ feeling การขับมันนุ่มนะจริงๆแล้วยางสองเจ็ดห้าแก้มยางมันใหญ่ นะครับเวลาให้ตัวครับยางมันจะนิ่มกว่าสองหกห้าแต่สองหกห้าที่ชอบเพราะว่าแก้มมันเตี้ยดูหล่อเหมาะสำหรับรถโหลดเตี้ยเราก็ต้องแยกกันว่าโหลดกับไม่โหลดนะครับแล้วนี่ไม่โหลดก็ใส่สองเจ็ดห้าก็ดูหล่อกว่านะครับ ด้านข้าง ตัวนี้เนี่ย Wildtrak ปกติตรงนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ด้านราวหลังคาด้านบนก็จะเป็นสีเทา ตัวนี้ก็ทำการ wrap เก็บเป็นสีดำทั้งหมดเลยด้วยมือจับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการเก็บงานสีให้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็หล่อๆแบบนี้เลยนะ เป็น all black ทั้งคันเลยดำเงาทั้งคันเลยด้านท้าย เพิ่มนี่ฮะท่อคู่ออกด้านข้างนะครับ เป็นปลายคาร์บอน เป็นท่อสแตนเลสของงานของ เอช เค เอส นะครับ ตัวนี้ก็เสียงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดแปด เดซิเบลนะ จากท่อเดิมโรงงานอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสาม เดซิเบล ถ้าอาจจะไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ทักท้วงได้นะพี่ๆนะ ท่อเดิมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสาม เดซิเบล ท่อ เอช เค เอส เนี่ยออกที่ แปดสิบสาม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ แปดสิบสาม ถูกละนะ แปดสิบสามจุดสาม เดซิเบลนะอาจจะเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีตัวเลขจำสลับกัน กฎหมายอยู่ที่ เก้าสิบห้า ปลอดภัยครับพี่ๆนะ ไม่ได้โวยวาย พี่ไม่โดนตำรวจจับแน่นอน เพราะว่ามีมอกนะติดมาให้กับตัวท่ออยู่แล้วนะครับ เป็นท่อแท้นะครับพี่ๆ ด้านท้ายอาจจะไหนจะลุกแล้วเนี่ย เป็นไฟทับทิมนะ ไฟทับทิมตัวนี้เนี่ยติดพร้อมกับการเปิดไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่ไฟเลี้ยวก็กระพริบให้นะ เดี๋ยวติด research ให้พี่ได้ชมกันว่าเวลาเวลามันทำงานจริงๆนะหน้าตาเป็นยังไง ไฟท้ายนี่ครับเป็น New Cayenne นะ อันเก่าเนี่ยจะเป็นเส้นแดงๆเล็กๆ แต่ตอนนี้เราทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวไฟท้ายตรงนี้ให้เพิ่มเติมขึ้นมาคือ ในส่วนของตัว โอ้โหทำไมเป็นอย่างเงี้ย ในส่วนของตัวคือตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟท้ายเลยแบบที่เปลี่ยนทั้งก้อนเลยนะครับ แล้วก็ wrap สีชาเข้าไปเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่ง เดี๋ยวติด research ให้พี่ๆดูว่าไฟวิ่งเป็นแบบไหน ติดแล้วค่อนข้างสวย ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรก ไฟถอย เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย full size นะครับ เป็นไฟตัวนี้ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าสเกิร์ตท้ายของงาน เอ เค ซี นะครับ จะเป็นติดแค่ปลายชนด้านล่างนะครับ ไม่ขึ้นมาถึงสเกิร์ตไม่ถึงตัวเซ็นเซอร์ เพราะว่าจะได้ไม่บดบังของตัวระบบเซ็นเซอร์นั่นเองทำให้เซ็นเซอร์ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ ส่วนด้านในพี่ๆ ด้านในนิดเดียวนะ ด้านใน Wildtrak นี่ทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูแค่กิมมิกนิดๆหน่อยๆนะครับ กิมมิกของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับนี่พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าจอขนาดใหญ่แล้วก็ไฟ ambient light นะครับอ่ะแวะนิดนึง หลังจากที่กล้องหน้าไม่มีกล้องหน้าไม่มีที่ฉีดน้ำให้พี่แล้วนะไอ้นี้ก็จะไม่มีเหมือนกันนะเฉพาะตรงนี้นะครับตรงบริเวณหลังพวงมาลัยจะไม่มีแต่ตรงนู้นนะมีเหมือนเดิมนะครับบริเวณข้างประตูแล้วก็ผู้โดยสารและฝั่งคนขับมีเหมือนเดิมแต่ว่าใต้พวงมาลัยไม่มีแล้วนะเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่มีหกโหมดนะครับขับสี่แบบ part time ส่วนโหมดการขับขี่เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาทำให้พี่ได้ชมกันนะสำหรับวันนี้ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะครับไม่อยากจะจับมากเพราะเป็นงาน wrap ใสด้วยนะครับ ฉ่ำมากเลยนิ้วรอยนิ้วมีแต่นิ้วผมทั้งนั้นเลยจับอยู่เนี่ยจับอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องมาเช็ดใหม่อีกรอบนึงแล้วก็พี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดนะครับแต่งหล่อๆแบบนี้นะสามารถพูดคุยกับอาร์ตได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะอยู่ต่อมอที่เจ็ดสิบเอ็ดอยู่ถนนเส้นเกษตรนวมินทร์นี่เองนะครับ พูดคุยกันได้นะครับอยากได้รถแบบไหนอยากได้เรนเจอร์หรือจะเป็นเอเวอเรสต์นะครับทุกรุ่นนะฮะอาร์ตมีโปรโมชั่นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบใดเรามาพูดคุยกันที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่งฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับพี่ๆอย่าลืมอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยก็ออกรถกับอาร์ตได้นะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่นะครับ ไปดูแลเอกสารให้พี่ถึงบ้านนะครับได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาแต่งรถกันอยากแต่งแบบไหนมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่าหนึ่งร้อยรูปแบบให้พี่ๆได้เลือกกันนะครับแต่งเสร็จแล้วก็จะมารับที่โชว์รูมก็ได้เพื่อสัมผัสบรรยากาศกับเซลล์กว่าสองร้อยกว่าชีวิตหรือจะรับที่บ้านก็อาร์ตมีบริการส่งมอบถึงบ้านบริการให้พี่ถึงที่เช่นเดิมนะครับอย่าลืมครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมรถหล่อๆแบบนี้ที่อาร์ตจะพามานำเสนอให้พี่ได้ชมกันเพื่อช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถยนต์ฟอร์ดกับอาร์ตนั่นเองนะครับ สำหรับนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนถึงณเวลานี้นะครับคลิปหน้ามีรถคันไหนหล่อๆนั้นฝากกดติดตามไปด้วยสำหรับนี้ขอบคุณท่านสวัสดีครับ